อ่านะครับ วันนี้เรามาพบกันกับ Mouse Gaming นะครับ จากทางยี่ห้อ WolvesOrigin นะครับ Macro Gaming Mouse หก ดี อ่า ตัวนี้เป็น อาร์ จี บี แอล อี ดี ด้วยนะครับผม หน้ากล่องเขาจะเป็นแบบนี้นะฮะ ตัวนี้จะเป็นตัวเมาส์แล้วก็มีลวดลายของเขานะครับ WolvesOrigin เป็นรูปหัวหมาป่าตรงนี้นะครับ ด้านข้างก็จะมีบอกว่าใช้เป็น ยู เอส บี นะครับ High Definition Optical อ่า อาร์ จี บี แอล อี ดี นะฮะ ด้านหลังก็จะมีฟีเจอร์ของเมาส์นะครับ High Definition Optical อ่า Ergonomic Design Material Grade A เอ บี เอส นะฮะ อาร์ จี บี แอล อี ดี Chroma Luminous Light สิบ ล้านครั้งในการกดนะครับ ดี พี ไอ ดี พี ไอ จะมี หนึ่งพัน หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันหกร้อย สองพันสี่ร้อย สามพันสองร้อย นะครับ อ่า แล้วก็จะมี Polling Rate High Speed อ่า มี หก ปุ่มนะครับ Programmable ได้นะครับ ก็คือ Macro นั่นแหละเนาะ System Requirement นะครับ Windows สิบ แปด เจ็ด Vista เอ็กซ์ พี Mac นะครับ ตรงนี้ก็จะมีหน้าตาโปรแกรมของเขาด้วยเนาะว่าให้ปรับ ดี พี ไอ ตั้งค่าปุ่มนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราไปดูตอนติดตั้งโปรแกรมนะครับ เปิดกล่องมาวับ น่า ด้านในกล่องเขาจะเขียนว่า The Legend has already begun แล้วก็เป็นรูปกรงเล็บหมาป่านะฮะ ตัวเมาส์อยู่นี่นะครับ เดี๋ยวเราแกะกล่องกันเลยแกะกล่องออกมานะครับ จะมีถาดพลาสติกแล้วก็ตัวเมาส์เลยนะฮะ ตัวเมาส์นะฮะ ตัวเมาส์ตรงนี้จะเป็นสีแดงอ่าดำนะครับ นี่แดง ตรงนี้จะเป็นปุ่มปรับความไว ดี พี ไอ นี่เป็น Scrolling นะฮะ ตรงนี้จะเป็นลวดลายนะครับ จะเป็น texture โปร่งแสงนะครับ ไฟจะมีขึ้นมาตรงนี้ อ่า นะครับ จะโปร่งแสง ตรงนี้จะเขียนว่า WolvesOrigin นะครับ แล้วก็รูปหัวหมาป่าตรงอุ้งมือเรานะครับ อ่า ด้านข้างเป็นแบบนี้นะครับ ด้านข้าง นี่ สีสันสดใส จะเป็นสายไนล่อนสีดำแดงนะครับ สายกี่เมตรได้บอกไหมเนาะ ผมดูกันนะ ที่กล่องไม่มีบอกนะครับว่าใช้สายกี่เมตร ก็ส่วนใหญ่ก็อยู่ประมาณ หนึ่งจุดแปด หรือไม่ก็ สอง เมตรนะครับ ประมาณนี้เนาะ เป็นหัว ยู เอส บี นะฮะ แบบนี้ โอเค เดี๋ยวเราลองเสียบไฟดูแล้วกันว่าจะมีหน้าตาแบบไหน อ่ะ อันนี้ลองเสียบไฟเลี้ยงเข้าไปนะครับ ไฟเขาก็จะค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะฮะ นี่ไฟเขานะครับ ตัวนี้ปรับความไว แล้วก็สามารถปรับไฟได้นะครับ อ่า ปรับเปลี่ยนไฟได้ ประมาณนี้นะครับ จะมีปุ่มคลิกซ้าย ปุ่มกลาง ปุ่มคลิกขวา คลิกซ้ายนะครับ แล้วก็ปุ่มปรับความเร็ว แล้วก็ปุ่ม back forward นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในโปรแกรมกันนะครับ ว่าจะมีอะไรให้เราปรับได้บ้างนะครับ ไปกันเลย อ่ะ นะครับ เราก็เสียบเมาส์ Origin Wolf Battle นะครับ เข้ากับเครื่องคอมพิวเตอร์เราเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เข้าเว็บนี้นะครับผม <coughs> เดี๋ยวลิงก์ผมจะแปะไว้ให้ใต้คลิปนะครับ เผื่อใครใช้ตัวนี้แล้วหาที่โหลดไม่ได้นะครับ เราก็เลื่อนลงมาโหลดตรง Macro Drive Download นะครับ พอโหลดเสร็จปุ๊บ แล้วก็ติดตั้งเรียบร้อย ตัวหน้าตาโปรแกรมก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ แล้วก็เข้าไปเลย อ่ะ เปิดขึ้นมานะครับ จะมี สาม แถบ มี Base Setting Advanced Setting แอล อี ดี Setting นะครับ ก็จะคล้ายๆกันกับเมาส์หลายๆตัวนั่นแหละนะฮะ ไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับ ก็จะมีทั้งหมด หก ปุ่มนะครับ สามารถตั้งเป็นอันอื่นได้นะครับผม อ่า กลางก็ตั้งได้ อะไรก็ตั้งได้ แล้วก็ตรง ดี พี ไอ นะครับ เขาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย สูงสุด สามพันสองร้อย นะครับ เราสามารถตั้งเองได้นะครับ ว่าจะให้เริ่มที่เท่าไหร่นะครับ มีสี่ระดับนะครับ Advanced Setting ตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ Fire Speed View Speed นะครับ Pointer Precision นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นการ add macro key เข้าไปนะครับ ส่วนการ add ผมไม่สอนนะครับ ไปค้นหาเอาใน Google เนาะ ก็แล้วแต่ว่าใครจะตั้งอะไรนะครับ อันนี้ไม่สอนแล้วกัน ไม่ยากเท่าไหร่ ลอง เบื้องต้นคร่าวๆก็คือ new สร้างชื่อ แล้วก็ record แล้วก็ save apply นะครับ ส่วนระหว่างที่เราจะ record นะเราจะใส่อะไรลงไปในนั้นก็คือ macro แล้วนะครับ เอาเป็นว่าลองไปค้น Google ดูนะครับ วิธี add macro นะฮะ ต่อไปจะเป็นแถบ แอล อี ดี setting แอล อี ดี setting จะมี สี่ สถานะนะครับ slow fast static off นะฮะ นี่ ดี พี ไอ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ถึงจะทำงานไฟ ตั้งได้ พอกดตั้งเสร็จแล้วก็กด apply นะครับ เดี๋ยวผมลอง อันนี้ slow อยู่เนาะ slow มันก็จะค่อยๆ วูบหายไปนะครับ ลอง fast fast สีมันก็จะเปลี่ยนไวขึ้นนะครับ ส่วน static มันก็จะนิ่งไปเลย สีไฟนิ่งไปเลยนะครับ เราเลือกสีไม่ได้นะครับ ส่วน off กด apply ไฟก็จะดับนะครับ แต่ถ้าเราเอามือไปขยับเมาส์ปุ๊บ แสงก็ติดเหมือนเดิมนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวโปรแกรม Mouse Wolf Origin Battle
นะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการแกะกล่อง Unbox Review เมาส์จากทาง Wolf Origin Battle นะครับ ในรุ่น Battle เพื่อนๆอาจจะไม่เคยได้ยินยี่ห้อนี้นะครับ ก็คือเขานำเข้ามาโดย ไอ ที Sonar นะครับผม ก็ประมาณนั้นนะครับ ใครใช้รุ่นนี้อยู่หาโปรแกรมโหลดก็ได้นะผมทิ้งลิงก์แปะไว้ใต้คลิปนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ